หนึ่งสองสาม นี่รู้ไหมทุกคนนี่คืออะไร คือพิมพ์ปั๊มนะคะ พิมพ์ปั๊มก็คือการที่เราจะมีแบบพิมพ์ นี้ออกมานี่ค่ะ เราได้แบบพิมพ์ตัวนี้ขึ้นมานี่คือตัวอย่างนะคะ แค่ตัวอย่างเดียวเราไม่ได้ทำตัวนี้ขายเนาะแต่ว่าเราจะมีพิมพ์แบบนี้ออกมา และเมื่อเราเอาทองปั๊มลงไปนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปดาวแบบนี้ แต่ว่าแต่ละน้ำหนักนะคะ เราจะต้องใช้พิมพ์ที่แตกต่างกัน เพราะว่ามันคนละไซส์กัน อันนี้เราก็จะเรียกว่าพิมพ์ปั๊มนะคะ แล้วก็พวกนี้ก็จะมีพิมพ์ตัดด้วยในการตัดให้ทองออกมาเป็นรูปทรง นะเดี๋ยวเราจะมาเสกแผ่นนี้นะคะ ให้ออกมาเป็นรูปทรงที่เราต้องการค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะทำเป็นรูปหัวใจ นะคะ เริ่มต้นก่อนเลยนะคะ เรามาตัดแผ่น ให้ได้ขนาดพอดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปปั๊มนะคะ ตัดเพื่อให้ได้ไซส์อยู่ประมาณเท่านี้ทำไมถึงไซส์เท่านี้จริง ๆ มันแล้วแต่ขนาดพิมพ์นะคะ ถ้าเกิดพิมพ์เล็กเราก็ตัดไซส์เล็กลงมาได้นะคะ อันนี้พิมพ์ใหญ่และนี่หัวใจของเรางามวับเลย ใส่แผ่นนี้เราเปิดเครื่องแล้วเราก็ทำการปั๊ม เพื่อความปลอดภัยปิดเครื่องทุกครั้งที่เราจะเอาออกนี่ before and after นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องไปตัดขอบออกเพื่อให้ได้เหลือแค่หัวใจอย่างเดียวนะคะหนึ่งสองสาม นี่ค่ะ ได้หัวใจแล้วนี่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปประกบคู่กันเชื่อมเข้าด้วยกันนะคะใครอยากเป็นเจ้าของหัวใจนี้ไหมคะมาบอกกันได้นะคะ